สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Milieu Survey นะครับเป็นแอปทำแบบสอบถามนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีแบบสอบถามมาแทบทุกวันนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแลกนะครับ สองตัวแรกก็คือเป็นการบริจาคนะครับ อันนี้บริจาค 5,000 คะแนนก็เท่ากับ 100 บาท มีมูลนิธิ โรงพยาบาลเด็กนะครับ แล้วก็ บ้านนกขมิ้นนะครับ ก็ตามนี้ ส่วนถ้าใครจะแลกเข้า True Money Wallet นะครับ ตัวนี้เนี่ย 500 บาท แต่ว่าใช้คะแนนอยู่ที่ 25,000 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ หรือว่าถอนเข้า Shopee Pay ก็ได้นะครับ เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์ผมอยู่นะว่าเขาถอนเข้า Shopee Pay นะครับ แล้วเขาถอนจาก Shopee Pay เข้าธนาคารอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งนะที่เอาไว้ถอนเข้าธนาคารก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไว้ซื้อของนะครับ Lazada ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะถอนเข้าธนาคารได้หรือเปล่า โอเค ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ เดี๋ยวดูประวัติคะแนนก่อน ผมก็แลกไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอมันเข้าอีกทีนึงนะ ก็เพิ่งแลกไปนะครับวันที่ 11 นะครับ ก็คือวันที่ผมอัดคลิปนี่แหละ แลกไป 12,500 คะแนนนะครับ หรือว่าเป็นเงินอยู่ที่ 250 บาท ก็ไว้ซื้อของได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของแบบสอบถามเนี่ย มันก็ ทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำแบบสอบถามสั้นๆก็มีนะครับ มันได้ทีละ 5 คะแนน แล้วก็บวกอีก 1 คะแนนนะครับ อันนี้จะได้ทีละ 7 คะแนน ก็ประมาณนี้ ในส่วนของเลเวลนะครับ ทางผมมันคะแนนสะสม อยู่ที่ 14,000 คะแนนนะครับ มันอยู่ Silver นะ Silver ก็จะได้ 10% นะครับ คูณ 2 เนี่ย มันจะได้ไป 10% นะ ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆสมัครใหม่เนี่ย จะอยู่แค่ rank ตัวนี้ยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ ถ้าคะแนนถึง 5,000 คะแนนเนี่ย จะได้เป็นบรอนซ์นะครับ 10,000 คะแนนเป็น Silver ในส่วนของ 25,000 ได้เป็น Gold นะครับ ในส่วนของถ้าเราแลกคะแนนไปปุ๊บ เราก็ยังเลื่อนระดับได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นของผมแลกคะแนนไป 12,000 คะแนน คะแนนยังเหลืออยู่ที่ 2,268 แต่ว่าเลื่อนระดับเนี่ย ถ้าถึงคะแนนอยู่ที่ 25,000 คะแนนเราก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค มาดูในส่วนของหน้าหลักนะครับ มันจะมีแบบสอบถาม ไอ้แบบทดสอบ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ได้ 15 คะแนน 15 คะแนน 15 คะแนน ตัวนี้ 5 คะแนน ในส่วนของแบบทดสอบเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะให้ตอบแบบทดสอบอยู่ประมาณ 3 ข้อนะ ส่วนใหญ่ ผมจะไปพิมพ์หาใน Google อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย อ้าว มันมี 3 ตาละ อันนี้ตอบแบบมั่นใจนะครับ ถ้าเราไม่หาเนี่ยมันก็จะผิดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน หาชื่อนกฮูกภาษาอังกฤษอ้าว โอนเนมถูกไหมเนี่ย อ้าว ชื่อนกฮูกครั้งวิทยาศาสตร์ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ตอบผิด จริงๆตอบผิดก็ได้คะแนนนะ ตอบ 360 องศา ไม่ได้นะ มันได้ 270 ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็เสร็จสิ้น แต่ก็ได้คะแนนเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบทดสอบ แต่ว่าผมไปค้นคว้าหาข้อมูลด้วย ก็ประมาณนี้ ก็รับคะแนนมานะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ อันนี้ได้มาทั้งหมด 17 คะแนนนะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ถามว่าผมเล่นมานานเท่าไหร่นะครับ วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 11 น่าจะประมาณ 22 มีนานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดูวันสมัครเลย เลื่อนไป เลื่อนดูยาวนะครับ ขออภัยนิดนึง เดือนนี้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อีกประมาณ 11 วันก็ ครบวันเล่นเนี่ยก็คือ 4 เดือนนะครับ เนี่ย ก็ 3 เดือนครึ่งนะครับ ผมถึงจะได้ถอนนะ คะแนนมันเหลืออยู่ จริงๆ 3 เดือนก็ได้ถอนแล้วนะ ถ้าเป็น ถอน พวก Lazada นะครับ ถ้าผมเก็บอีก 2,000 เนี่ย จะได้ถอน Shopee แต่ว่าผมอยากซื้อของก่อน ก็เลย แลกเข้า Lazada นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ถอนน่าจะประมาณ 10 วันนะ เงินถึงเข้านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าพิมพ์หาใน Play Store ได้เลยนะครับ มีชื่อว่า Milieu Survey นะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ